คนรุ่นใหม่ คำถามสำคัญคือทำไม ประวัติศาสตร์ 6 ตุลาซึ่งเคยเป็นประวัติศาสตร์ชั้นรอง แม้แต่คนที่ผ่านเหตุการณ์และรัฐก็ยังไม่อยากจะจำมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยากที่จะจำและยากที่จะลืมแต่ทำไมสำหรับคนรุ่นใหม่ 6 ตุลากลายเป็น popular history ประวัติศาสตร์ที่ได้รับความนิยมมากในหมู่คนรุ่นใหม่ เพื่อเปิดพื้นที่เสวนาในวันนี้ดิฉันอยากจะลองนำเสนอตุ๊กตาเหตุผล6เหตุผลนะคะที่ทำให้เราช่วยเข้าใจว่าไอ้ประวัติศาสตร์ที่กระอักกระอ่วนสำหรับคนรุ่นหนึ่งกลับกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่คนอีกรุ่นหนึ่งให้ความสนใจและเชื่อมชีวิตทางการเมืองของพวกเขากับมัน สำหรับดิฉัน 6 เหตุผลสำคัญนี้คือ 1. ความเป็นเหยื่อจากความรุนแรงของรัฐ คนรุ่นใหม่เชื่อมโยงตัวเอง กับ 6 ตุลาจากความรู้สึกร่วมถึงการเป็นเหยื่อของการถูกกระทำโดยรัฐโดยเฉพาะความรุนแรงที่ชัดแจ้งหรือ overt violence การฆ่าทำร้ายประชาชนกลางวันแสกๆเพียงเพราะคนเหล่านั้นคิดต่างจากรัฐ หลายคนของคนรุ่นใหม่เริ่มมีสำนึกทางการเมืองจริงๆตั้งแต่ความรุนแรงของรัฐ กับคนเสื้อแดง ภาพการถูกกระทำโดยรัฐของคนเสื้อแดงในปี 2553 กลายเป็นภาพฝังใจและช็อกคนรุ่นใหม่ทำให้เขากังวลว่าแล้วสำหรับเขาล่ะชะตากรรมของคนคิดต่างอย่างเขาจะเป็นอย่างไรพวกเขาจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่าการเผชิญหน้ากับการปราบปรามของรัฐนับตั้งแต่ 16 ตุลา 2560 เป็นต้นมาการสลายการชุมนุมการข่มขู่คุกคามการถูกกระทำโดยรัฐโดยผ่านกลไกนิติสถานทำให้เขากลายเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมกับคน 6 ตุลาและคนเสื้อแดงการเชื่อมโยงสัญลักษณ์ 6 ตุลากลายเป็นกลไกในการตั้งคำถามและประจานรัฐในการใช้ความรุนแรงกับคนธรรมดา สัญลักษณ์เก้าอี้พับศพถูกแขวนคอใต้ต้นมะขามกลายเป็น popular meme สำหรับทุกรุ่น ที่รู้สึกเหมือนกันว่าที่คนรุ่นนี้เมื่อมองหน้ากันโดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยก็รู้ว่านี่คือสัญลักษณ์ของอะไร เพลงอย่างประเทศกูมีเป็นหนึ่งในตัวอย่างในการสื่อสารระหว่างคนรุ่นใหม่ถึงการใช้ความรุนแรงของรัฐถ้าเราจำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้ background ต้นมะขามมวลชนยืนหัวเราะที่นั่น กลายเป็นภาพจำของคนรุ่นใหม่เมื่อเขาต้องการวิพากษ์วิจารณ์รัฐและชนชั้นนำเพราะนี่คือจุดสูงสุดของความรุนแรงที่รัฐทำกับประชาชนในกลางวันแสกๆกิจกรรมผลิตภาพซ้ำความรุนแรงของรัฐในเหตุการณ์อย่างเช่นวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น walking tour นิทรรศการภาพถ่ายในหอประชุมของรัฐในวันที่ 6 ตุลาทั้งในพื้นที่จริงธรรมศาสตร์และจริงมีในหลายแกลเลอรี่ทั่วกรุงเทพและในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยทำให้เราเห็นถึงความพยายามสื่อสารของคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมโยง 6 ตุลากับความรุนแรงของรัฐนะคะถ้าเย็นนี้ใครจะไปเดิน walking tour นะคะเราจะเห็นการเล่าเรื่องผ่านการพื้นที่ต่างๆในธรรมศาสตร์หลายจุด นอกจากนั้นนะคะเรายังเห็นนิทรรศการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการตัดความคิดคิดถึงตาย นิทรรศการการเล่าเรื่องผ่านภาพถ่ายเหตุการณ์ 6 ตุลา นิทรรศการ 6 ตุลากระจกส่องสังคม หรือการพยายามเล่าถึงเหตุการณ์ 6 ตุลาว่าก่อนหน้านั้นรัฐใช้การโฆษณาชวนเชื่อ สร้างภาพให้นิสิตนักศึกษาเป็นปีศาจอย่างไร นี่คือสิ่งที่คนเหล่านี้ถูกกระทำไม่ต่างจากคน 6 ตุลา นอกจากนั้นกิจกรรมเผชิญภาพกึ่งตื่นกึ่งฝัน วิ่งกลับไปมาระหว่างภาพความจำในการชุมนุม กับชีวิตเสมือนจริงที่ดำรงอยู่ในปัจจุบัน และอนาคตที่มองไม่เห็น ปัจจัยที่ 5 ที่ทำให้คน 6 ตุลา เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขาคนรุ่นใหม่ เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขากับ 6 ตุลามากกว่า 14 ตุลา สำหรับคนรุ่นใหม่ 14 ตุลาเป็นชุดประวัติศาสตร์ที่ถูกยึดกุมอยู่ในมือของมวลชนอนุรักษ์นิยม ในขณะที่ดิฉันในฐานะคนที่อายุ 40 ปลายๆนะคะ ดิฉันเติบโตกับประวัติศาสตร์ 14 ตุลาในฐานะแรงบันดาลใจทางประวัติศาสตร์ ในฐานะขบวนการเคลื่อนไหวฝ่ายก้าวหน้า แต่สำหรับคนรุ่นนี้ 14 ตุลากลายเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ต่อต้านการเมืองการเลือกตั้ง ในทางตรงกันข้าม 6 ตุลากลายเป็นสัญลักษณ์ของขบวนการคนเสื้อแดงที่ยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย นับตั้งแต่ปี ทศวรรษ 2540 ถึง 4 เป็นต้นมา ดิฉันเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ 14 ตุลากลายเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวของขบวนการต่อต้านทักษิณ ภาพลักษณ์ของมวลชนในช่วง 14 ตุลาถูกนำมาใช้เปรียบเทียบกับคนเสื้อเหลือง ในการต่อสู้กับเผด็จการในสภา เพลง บทกวี สัญลักษณ์ต่างๆของ 14 ตุลาถูกนำมาใช้งานอย่างต่อเนื่องโดยขบวนการคนเสื้อเหลือง ทั้งในช่วงพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และในช่วงกปปส.ในทางตรงกันข้ามค่ะ 6 ตุลากลายเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงเชื่อมโยงตัวเขากับเหตุการณ์ 6 ตุลา ในการเนื่องจากโดยเฉพาะการใช้ความรุนแรงของรัฐ คนรุ่นใหม่ร้องเพลงที่ใช้ในเหตุการณ์ 6 ตุลาในฐานะตัวแทนของเขาผู้เจ็บปวดและ ชีวิตของคนที่เป็นผู้แพ้ ปัจจัยสุดท้ายนะคะที่ฉันอยากจะพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นใหม่กับ 6 ตุลาคือ ความเป็นขบวนการ ต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ ที่ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมท่ามกลางความสิ้นหวัง สำหรับคน 6 รุ่นใหม่ 6 ตุลาคือตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ยืนหยัดต่อสู้ ยืนยันสิ่งที่ตัวเองเชื่อและพยายามสร้างความหวังท่ามกลางอุปสรรคและคนหวังที่มีอยู่น้อยนิด ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่คนรุ่นใหม่ เขาผ่านประสบการณ์ 63 และ 64 วลีนี้ดิฉันอยากจะให้หลายคนจำนะคะ การมีความหวังทำให้ชีวิตมีความหมาย การมีความหวังทำให้ชีวิตมีความหมาย นี่เป็นหนึ่งในวลีของหนังตาคลีเจนโนซีดที่เชื่อมคนในห้วงเวลาต่างๆของหนัง ตั้งแต่อดีตจนถึงโลกอนาคตอีก 200 ปี ทั้งการต่อสู้ของคน 6 ตุลา ทั้งคนต่อสู้ของ 6 ตุลาโทษนะคะ ต่อสู้ของคน 6 ตุลา คนรุ่นใหม่ในปี 2567 และโลกในอนาคตอีก 200 ปีข้างหน้า วลีดังกล่าวเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนให้เราเห็นว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่เชื่อ ว่าพวกเขากับคน 6 ตุลามีอะไรมากมายที่เหมือนกัน การต่อสู้อย่างมีความหวังแม้ต้องเผชิญกับการถูกกระทำโดยรัฐครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งหมดที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงสถานะทางประวัติศาสตร์ของ 6 ตุลา ดิฉันว่าถ้าเราถามคนรุ่นใหม่ด้วยตัวเขาเอง เขาน่าจะมีคำอธิบายที่น่าสนใจมากกว่านี้ อีกนิดเดียวค่ะ <laughs> ดิฉันพูดมาถึงตอนนี้นะคะ มันมาจากข้อสรุปที่ดิฉัน มีตั้งแต่ตอนตอบรับที่จะมาพูดงานนี้ จริงๆต้องบอกว่าหัวข้อที่ดิฉันตั้งสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ใช่หัวข้อนี้ แต่เป็นหัวข้อว่า คน 6 ตุลานอนตายตาหลับได้แล้ว สำหรับดิฉันในฐานะคนรุ่นที่เติบโตมาพร้อมกับความสำเร็จของการสถาปนาประวัติศาสตร์ 14 ตุลา ดิฉันคิดว่าจากประวัติศาสตร์ที่ไม่มีที่ยืนมาถึงประวัติศาสตร์ 6 ตุลา การที่ประวัติศาสตร์ 6 ตุลาได้รับการสถาปนา การลงหลักปักฐานในสังคมไทยและการเมืองไทยมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เพียงการรับรู้ในวงกว้าง แต่ 6 ตุลากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนรุ่นใหม่ การเชื่อมโยง 6 ตุลากับชีวิตทั้งสังคมและการเมือง ทำให้ 6 ตุลากลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ผสมผสานเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นใหม่ ถึงจุดนี้ 6 ตุลา ถึงจุดนี้คน 6 ตุลานอนตายตาหลับได้แล้วค่ะ 6 ตุลากลายเป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตแล้ว มันโลดแล่นไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคม ประวัติศาสตร์ 6 ตุลาไม่ได้อยู่ในมือของ 6 ตุลาอีกคน 6 ตุลาอีกต่อไป แต่มันมีชีวิตของมัน แน่นอนค่ะว่าคน 6 ตุลาคงสลัดภาพความเป็นฝ่ายซ้ายผู้พ่ายแพ้ออกไปจากตัวเองไม่ได้ แต่สิ่งที่พวกเขาได้สร้างและได้ทำเอาไว้ทิ้งเอาไว้มันลงหลักปักฐานพัฒนาและต่อยอดต่อไปแล้วอย่างมีพลวัต ซึ่งนี่คือน่าจะเป็นเหตุผลที่ดิฉันคิดว่าในแง่ภารกิจทางประวัติศาสตร์ พวกเขาทำสำเร็จแล้ว พวกเขาควรหมดห่วงได้แล้ว เพราะภารกิจของพวกเขาได้รับการสานต่อและพัฒนา ถึงจุดนี้พวกเขาควรเลิกเสียใจต่อความพ่ายแพ้ ความเจ็บปวดในอดีต แต่ควรยินดีและภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำและทิ้งไว้ ดิฉันขอจบ ในย่อหน้า นี้ การที่ผู้สร้างหนังตาคลีเจโนซิสเลือกฉากจบด้วย การให้นิสิตนักศึกษาในยุค 6 ตุลากล่าวกับคนรุ่นใหม่ว่า อย่าลืมฉัน อย่าลืมฉัน สำหรับดิฉันนี่เป็นตัวแทนของสิ่งที่คนรุ่นใหม่พยายามบอกกับคน 6 ตุลาว่า พวกเราไม่มีวันลืมคุณ เพราะจิตวิญญาณของคุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของพวกเราแล้วขอบคุณค่ะ